สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยกับสิพามาตามแนวทางลาวสตาร์คือเก่าเนาะค่ะ ลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ ลงไป เด่นเจ็ดศูนย์สาม ให้รูดอยู่ที่สามเนาะค่ะ ให้รูดอยู่ที่สามลาวสตาร์ก็ออกสี่สามหกเนาะค่ะลาวสตาร์ออกสี่สามหกกับสี่แปด เลข รูดของเฮากับเข่าเนาะค่ะแต่ว่าตัวจับคู่ของเฮานี่ เฮาให้ไว้ เจ็ดสี่ มันก็ขึ้นแต้มเนาะค่ะ ขึ้นแต้ม เจ็ดสี่สามห้าจังสิมันสิขึ้นแต้มหมดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เมื่อนี้อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นกะให้ เด่นเอาไว้ กะบ่หลายคู่หลายหางเนาะค่ะก็มีอยู่ หน่อยคู่หน่อยหางก็เมื่อวานนี้ค่ะลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ ลาวสตาร์ก็สิมีหน่อยคู่หน่อยหางก็เก่าเนาะค่ะมื้อนี้ลาวสตาร์ของเฮาเด่นอยู่ที่หกสอง สองตัวก็สิมีเจ็ดศูนย์เจ็ดสองหกศูนย์หกสองสามตัวก็สิมีหกศูนย์สี่สามศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองนี่เนาะค่ะคือลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ เอฟ ซี เฮามักก็จังค่อย เก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะทั้งสองเฮา ก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเนาะค่ะก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮามักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไป ตัวเลข ของอาจารย์เซียนซาอุเมื่อวานนี้ก็เข้าผิดแต้มเนาะค่ะ บนก็ขึ้นแต้มล่างก็ขึ้นแต้มเนาะค่ะ บนของเฮาให้ไว้ บนออกสามหกของเฮาเป็น สามห้าเนาะค่ะ ล่างของเฮาเป็น สี่เกต เกตสี่ ลาวสตาร์ก็เป็นสี่แปดขึ้นอย่างละแต้มเนาะค่ะ เอฟ ซี เฮาถ้าบ่มักทั้งอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นจับคู่ให้ เฮาก็เอาตัวเด่นของเพิ่นไปรูดเอาเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเฮารูดเอานี่เปอร์เซ็นต์ถูกเฮาก็สิมีทุกมือเนาะค่ะ เปอร์เซ็นต์เฮาถูกเฮาก็สิมีทุกมือถึงมันสิได้น้อย เฮาก็ได้ทุกมือมันก็ดีกว่าเฮามาเล่นเจาะบางมือเข้าบางมือบ่เข้าเนาะค่ะ เฮารูดเอาเฮาได้น้อยเฮาก็ยังได้ซุมือเนาะค่ะ นี่ค่ะคือตัวเลขลาวสตาร์มื้อนี้ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามักกะ จัดขัดกะพานทั้งสองเฮา ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถืกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ ตัวเลขของอาจารย์แซนซาอุมือนี่ก็น้อยตัวเป็นพิเศษเนาะค่ะ เด่นเพิ่นก็มีแค่ สองคู่สองตัวค่ะโทษสองตัวค่ะ จับคู่ให้ก็มีแค่สี่คู่สี่หาง สามตัวก็มีแค่ สามคู่สามหางเท่านั้นเนาะค่ะหน้ารุ่นหน้าร่อง หน้า เก็บเอาไปลงทุนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังทุกคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ